สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในการนำเสนอ เหรียญของหลวงปู่บุดดาปัญญาสโรนะครับเกจิอายุยืน111 ปี 6 แผ่นดินหรือ6ราชการมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับจะเพิ่งเบื่อ กันนะครับบางรุ่นบางเหรียญก็อาจจะมีซ้ำกันบ้างนะครับเพราะว่ารุ่นนั้นก็สร้างมาหลายเหรียญเนาะ จะมีซ้ำกันบ้างนะครับแต่เลขโค้ดกับเนื้อจะไม่ซ้ำกันนะครับ อันนี้เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น เสมาบูชาครูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูเหรียญครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยเลยนะครับเพื่อนๆหมาก็เห่าดีเหลือเกิน เป็น เหรียญเสมาบูชาครูนะครับเพื่อนๆ รายการที่49เนื้อทองแดงมันปูต่อ9รอบนะครับจำนวน2องค์ต่อลังนะครับจำนวนการสร้าง ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับเพื่อนๆมีเลข9ตัว5มีเลข9 5ตัวล้อมอยู่ด้านบนนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ อันนี้เป็นทองแดงมันปูนะครับเอ้ยทองแดงมันผิวลุงมันปูอะไรนี่แหละ ทองแดงมันปูนะครับ ด้านหลังเป็นรูปยันนะครับเพื่อนๆด้านหลังเป็นรูปยัน ส่วนยันอะไรก็ไม่สันทัดนะครับท่านใดมีความรู้ก็ ช่วยบอกกล่าวแจ้งเตือนกันได้นะครับ ใต้ยันเขียนบูชาครูไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ได้เลขสวยมาอีกแล้วนะครับ ไม่เอ่ยเลขหาเลขก่อน เดี๋ยวนะครับขอดูเลขแป๊บหนึ่งไม่แน่ใจ โอ้ยมากับมาอีกดีเว้ย อ๋อเจอแล้วครับ ได้เลขสวยมานะครับอันนี้เป็น เลข20นะครับเลข20นะครับถ้า ตรงกับวันเกิด คนไหนนะครับบูชาไปขึ้นคอจะช่วยหนุนดวงได้เป็นอย่างดีนะครับเพื่อนๆเลขสวยนะครับ ส่วนข้างล่างเขียนหลวงปู่บุตรดาปัญญาธโรนะครับวัดป่าใต้พัฒนาราม อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับพ.ศ. 2565นะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างอยู่ที่ปี 2565 นะครับเพื่อนๆข้อมูลใดผมกล่าวผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมช่วยบอกกล่าวแจ้งเตือนใต้คลิป ให้ผมด้วยนะครับแต่ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยๆนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับเสมาบูชาครู หลวงปู่บุดดาปัญญาธโรเจจิอายุยืน111 ปี6ราชการหรือ6แผ่นดิน ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ